สวัสดีสมาชิก Facebook Fanpage Gu Bonsai นะครับ ก็สมาชิก YouTube Channel Gu Bonsai ทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Gu Bonsai Workshop นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาทำต้น โมกน้ำนะครับ หรือโมกลานั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับต้น โมกลาต้นนี้นะครับ ก็เป็น ต้นโมก เป็นหนึ่งใน หลายๆต้นนะครับที่อยู่ในสวน Gu Bonsai นะครับ ความพิเศษของ ต้นโมกลาต้นนี้ก็คือ ผม ทำทรงไว้2ยอดด้วยกันนะครับ คือจะทำไว้ตั้งทรงไว้2ยอด ก็เป็นไม้ที่ เอาไว้ฝึก ตัวเองนะครับ ว่าจะสามารถทำไม้ ได้หลากหลายทรงไหมนะครับ ถ้าไม้ที่มัน เป็นมีหลายๆยอด อย่างไม้สวนป่า หรือ ถ้าจะทำ2ยอดเงี้ย ผมจะทำได้ไหม ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นไม้ที่ เอาไว้ทดลองนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมมันถึง มี2ยอดขึ้นมา มียอดเดียวน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมตั้งใจว่าจะ ให้มันเป็นไม้ที่ผมจะดู skill ตัวเองด้วยว่าจะทำได้ไหมนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันดูนะครับว่า ประวัติของ ต้นโมกต้นนี้เป็นยังไงนะครับ ต้นโมกต้นนี้ก็เป็นโมกอีกต้นหนึ่งที่ ผมขุดมาเองนะครับ จากธรรมชาตินะครับ ก็ มีฟอร์มที่ บิดนะครับ บิดเกลียวเลยทีเดียวตรงนี้นะครับ ช่วงนี้บิดโค้งสวยงาม คือถ้าจะตัดนะครับ สมมุติถ้าผมตัดตรงนี้คือจะเล่นแต่ทางนี้ทางเดียวเนี่ย ตรงช่วงนี้มันจะเล็กกว่าช่วงนี้นะครับ ก็เลยไม่ตัดนะครับ หรือท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ ผมก็เลย ใช้วิธีการตั้งทรงไว้2ยอดแบบนี้นะครับ มีพุ่มนี้พุ่มหนึ่ง มีพุ่มนี้เป็นพุ่มหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม้ต้นนี้ผ่านการประกวดไม้โครงสร้างมาแล้วนะครับ ก็เคย ติดรางวัลนะครับ ไม้โครงสร้างมาแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับ ที่งานขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็ สร้างรายละเอียดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ประมาณ 5 ปีเข้าปีที่ 6 นะครับ ครับผมมาถึงวันนี้ก็ มีรายละเอียดออกมาให้เล่น เริ่มมีรายละเอียดออกมาให้เล่นเยอะแล้วนะครับ วันนี้จะทำการ ริดใบนะครับ แล้วก็คัดกิ่ง เข้าลวดกิ่งที่ ออกมาใหม่นะครับ เริ่มจะเห็นพุ่มทั้งสองยอดแล้วนะฮะ เดี๋ยวพอริดใบออกเนี่ยจะเห็นว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้มีใบบังอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มริดใบกันเลยครับ ครับผมก่อนที่จะริดใบนะครับ เรามาดูในส่วนของกิ่งเล็กๆที่แตกออกมาจากรากของมันก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้มีรายละเอียดนิดหนึ่งนะฮะ อย่างถ้ากิ่งไหนที่ขึ้นมาในส่วนที่เราไม่ต้องการอย่างกิ่งนี้นะครับ มันออกมาตำแหน่งที่ตรงนี้ผมไม่ทำกิ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะโชว์ ความโค้งของลำต้นนะครับ ก็จะ ตัดใบออกตัดกิ่งที่มันแตกออกมาออกนะครับ แต่อย่างถ้ากิ่งไหนที่มันออกมาจากรากนะครับ อย่างตรงนี้ นะฮะ เนี่ยครับ กิ่งนี้ ถ้าท่านไหนอยากจะให้ รากเส้นนี้นะครับ มันโตเร็วๆนะครับ ถ้ามีกิ่งนี้ออกมา ท่านควรจะเก็บเอาไว้เพื่อ ให้ เขาส่งน้ำเลี้ยงมาเลี้ยงต้น แล้วตัวรากเขาจะโตขึ้นด้วยนะครับ อันนี้จะโตเร็วกว่ารากที่มันไม่มีตาแตกออกมานะครับ แต่ถ้าท่านไม่ต้องการก็สามารถตัดออกไปได้นะครับ อย่างของผมตอนนี้รู้สึกว่ามันพอดีแล้วนะครับ ตอนแรกก็เก็บไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันพอดีแล้วก็จะตัดออกนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่อยากจะให้รากมันโตเร็วนะครับ ตรงนี้ก็จะตัดออก เนี่ยฮะ อย่างตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าต้องการให้เส้นนี้โต ซึ่งตอนนี้มันโตแล้วนะครับ ผมก็ พอแล้วก็จะตัดออก แบบนี้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ มีดีเทลนิดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้มันเป็นกิ่งที่แตกตาอยู่บริเวณโคนต้นนะครับ และทีนี้ ผม อยากได้ราก ตรงบริเวณนี้ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ รากมันขึ้นมาจากตรงนี้ทำให้ตรงนี้ มันไม่มีราก บริเวณนี้นะครับ ผมก็เลยทำการโน้มกิ่งตัวนี้ลงมาเป็นรากนะครับ เส้นนี้ จริงๆเป็นลำต้นนะครับ แต่ว่าผมดึงมาเป็นราก ก็ ต้องทิ้งไว้นานๆเลยกว่าที่ มันจะ แตกตาเป็นรากนะครับ ตรงนี้ น่าจะเริ่มแตกแล้วนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะทิ้งไว้เรื่อยๆ จะใช้ดินกบเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการสร้างรากอีกแบบหนึ่งสำหรับกิ่งที่อยู่บริเวณโคนต้น ถ้าท่านไม่อยากตัดทิ้งนะครับ ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะจะเป็นรากก็สามารถทำได้นะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะริดใบอย่าลืมนะครับ ใช้ผ้าคลุมตรงหน้าดินเอาไว้ จะได้ไม่เสียเวลามาหยิบใบออกจากดินนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ เวลาริดใบโมกเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ใช้ตัวกรรไกรตัวนี้นะครับ เพราะว่า โมกเนี่ยเขาจะมียางเหนียวนะครับ เวลาแห้งแล้วมันจะเป็นคราบติด นะครับ ถ้าท่านมีกรรไกรแบบนี้ ผมว่าให้หลีกเลี่ยงการใช้งานกับต้นโมกนะครับ ให้มาใช้กรรไกรที่ ขาวแดงดีกว่าครับ ราคาถูกๆนะฮะ แบบนี้ จะดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องมา ทำความสะอาดตัว กรรไกรอลูมิเนียมตัวนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเริ่มริดใบกันได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ริดใบในชุดแรกไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าผมตั้งยอดไว้นะครับ ตรงนี้ ตั้งขึ้นเป็นยอดไว้นะครับ ความสูงนะครับ ผมกะว่าจะปิดยอดเท่านี้นะครับ จะไม่ให้มันสูงมาก จะเห็นว่ามีแค่2มี3กิ่งนะครับ ต้นนี้นะครับ ลำต้นตรงนี้มีแค่กิ่งนี้และกิ่งด้านหลัง แล้วก็ยอดเลยนะครับ เพราะว่าผมดูที่ความ balance ของรูปทรงเป็นหลักนะครับ ผมมองว่าโอเค ถ้าปิดยอดตรงนี้ แล้วก็ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มยอดให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง น่าจะอีกสัก หนึ่ง อีกขึ้นมาอีกสักหนึ่ง step แล้วก็ค่อยปิดยอดนะครับ มันจะพอดีนะครับ มันจะเป็นลักษณะที่แบบ smooth ลงมาแบบนี้พอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวจะริดใบในชุดที่2ครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ริดใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำการ แกะลวดออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะ คัดกิ่งนะฮะ แล้วก็เข้าลวดใหม่ เดี๋ยวให้ดูทรงไม้โดยรวมหลังจากที่ริดใบแล้วก่อนนะครับ ดูฝั่งนี้ดีกว่า แสงกำลังได้พอดี นี่นะฮะ จะเห็นว่าผมตั้งทรงไว้2ยอดทั้ง2ยอดเลยนะครับ รากนะครับ รากอาจจะไม่ค่อย รอบเท่าไหร่นะฮะ ไม่ออกโดยรอบเท่าไหร่ แต่ว่า มีโคนที่ค่อนข้างผายก็โอเคแล้วนะฮะ แล้วก็ ลำต้นนี่บิดเป็นเกลียวขึ้นแบบนี้นี่ ผมชอบมากนะครับ สวย โอเคฮะ เดี๋ยวจะ ถอดลวดออกก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถอดลวดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ คัด กิ่งนะครับ แล้วก็ตัดปลายกิ่งที่มันแห้งออกไปหมดแล้วนะครับ ก็คัดบางกิ่งที่มันยาวนะครับ มีแค่ ตรง2ยอดนี้ที่ผมจะเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าอยากจะตั้งยอดอีกอันหนึ่ง แต่กิ่งนี้อาจจะดึงไปทางนู้นแล้วก็ตัดออกนะครับ แต่ว่ากิ่งนี้จะต้องตั้งยอดเอาไว้นะครับ โอเค ก็ จะเข้าลวดนะครับ แล้วก็ จะเข้าเฉพาะกิ่งที่แตกออกมาใหม่ อย่างนี้นะครับ ที่มันตรงๆแบบนี้ แต่ว่าถ้ากิ่งที่ผมเข้าลวดไว้แล้วเนี่ย จะยังไม่เข้าตอนนี้นะครับ เดี๋ยว ให้มันแตกใบแล้วก็ใบเริ่มแก่รอบหน้าถึงจะมาเข้าลวดใหม่ นะฮะ อาจจะประมาณอีกสัก 3-4 เดือนข้างหน้านะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่ด้วย แต่ว่าตอนนี้จะยังไม่เปลี่ยนนะครับ จะเข้าเฉพาะกิ่งที่แตกมาใหม่นะฮะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าลวดเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าเฉพาะกิ่งที่แทงออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ ผมตั้งยอดนี้เอาไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเติมดินให้เขาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่ก็เท่าที่มองดูนะครับ ก็เห็นรากฝอยโผล่ขึ้นมาแล้วบางส่วน แสดงว่า รากน่าจะเต็มกระถางแล้วนะครับ จริงๆควรจะเปลี่ยนกระถางได้แล้ว แต่ว่า ผมกลัวว่าช่วงนี้ถ้าเปลี่ยนไปแล้ว เขาจะทิ้งกิ่งนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่ ไม้เนี่ยเขา จำศีลนะครับ เป็นไม้ช่วงพักนะครับ ก็ ผมอยากแนะนำกับนักเล่นบอนไซอย่างนี้นะครับ อาจจะทั้งมือใหม่นะครับ แล้วก็ มือที่กำลัง เริ่มสร้างนะครับ คืออยากให้ท่านได้ ทดลองทำไม้ในหลายๆทรงนะครับ ไม้ตัวเองเนี่ยนะครับ ไม่อยากให้ทำไม้แบบซ้ำเดิมๆนะครับ ก็ เข้าใจว่าบางท่านอาจจะทำไม้เพื่อไปประกวด ก็เลยต้องทำตามเกณฑ์นะครับ อาจจะไม่ได้สนใจฟอร์มจริงๆ ผมอยากให้ลองย้อนกลับมามองที่ ฟอร์มไม้ของท่านนะครับ ว่าถ้าฟอร์มมันมาแบบนี้ จะ พุ่มควรจะเป็นยังไง ทรงควรจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ไม่ต้องไปแคร์ว่า <coughs> มันจะโคนจะใหญ่ไหม หรือปลายจะเรียวไหมอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งแคร์นะครับ ลองมาฝึก การสร้างให้ได้ก่อน ส่วนถ้าเรื่องเราสร้างพอสร้างไปแล้วเดี๋ยว คือไม้มันมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกที่จะเล่นนะครับ พอเราได้ประสบการณ์ในการสร้างแล้วเนี่ย ถึงเวลาท่านเจอไม้ทรงแบบไหนท่านก็จะสามารถทำได้นะครับ หรือท่านอาจจะเลือกไม้ทรงที่สวยๆมาทำอย่างเงี้ย มันก็จะได้ไม่เสียไม้ ไม่เสียทรงไม้ที่ได้มานะครับ ก็อยากให้ลองทำหลายๆทรง อย่างทรงนี้มี2ยอดเนี่ย ผม ก็ลอง ทำดูนะครับ อยากรู้ว่าตัวเองจะทำได้ไหมนะครับ อย่างเห็นที่ญี่ปุ่นที่จีนที่เขาทำเนี่ย เขา เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ที่ไม้จะมีหลายๆยอดนะครับ ก็เลยอยากจะลองดูบ้างนะครับ ตามงานประกวดในไทยเองก็มีอยู่บ้างนะครับ บางต้นที่เป็นโคนคู่เนี่ยก็มี2ยอดเหมือนกันก็เห็นอยู่ แต่ว่ายังน้อยอยู่นะครับ ก็อยากให้ลองดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดผมทำส่วนไหนนะครับ ขั้นตอนใด ที่ผิดพลาดไปก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็บอกไว้ก่อนว่าตรงนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวล้วนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันเอาไว้ให้ดีนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วย ถ้าผมลงคลิปใหม่ท่านจะได้เห็นก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปกับต้นโมกน้ำหรือโมกลา ทรง2ยอดนะครับ ผมเรียกกันอย่างนี้ดีกว่า ทรง2ยอดนะครับ ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ